เรื่องราคะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหนียวแน่นที่สุดเลย เพราะเราเกิดจากราคะ ทุกคนเนี่ยเกิดจากราคะของพ่อของแม่ พ่อแม่มีราคะ ราคะก็สืบเนื่องเราก็เกิดจากผลของราคะ ราคะนี่เป็นยางเหนียวแน่นในใจทุกคนจะมีราคะอยู่ในใจเรา นะ หมุนเวียนบีบคั้น แล้วแต่ว่าเราเนี่ยได้สั่งสม อารมณ์ของความยินดีพอใจไว้มากขนาดไหน นะ พระพุทธเจ้าเคยพูดกับพระอานนท์ไว้ นะ ตอนนั้นตอนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จปรินิพพานดับขันธ์ในช่วงราตรีนั้น พระอานนท์เฝ้าอยู่ พระอานนท์ก็ได้พูดคุย หลายๆเรื่องเรื่องคนที่มาหาเนี่ยมองไปนี่สุดลูกหูลูกตาเลยในคืนนั้น คนนี่แห่มาเพื่อที่จะมาสักการะพระพุทธเจ้าในวาระสุดท้าย นะ คนก็แห่เข้ามา ท่านก็พูดเรื่อง อามิสบูชากับปฏิบัติบูชา นะ แล้วก็มีบท เรื่องหนึ่งที่พระอานนท์ถามเรื่อง พระอานนท์ท่านถามเรื่องความเกี่ยวข้องกับสตรี นะ คือเราต้องเกี่ยวข้องกับสตรี แล้วสตรีเกี่ยวข้องด้วยความเป็นญาติบ้างเป็นพี่เป็นน้องเป็นแม่บ้าง เราควรทำอย่างไรกับสตรี ท่านว่าอย่าเห็นนั่นแหละดี นะอย่าเห็นนั่นแหละดีแล้วถ้ามันต้องเห็นล่ะ อย่าพูดด้วย นะแล้วถ้าต้องพูดด้วยล่ะ ถ้าพูดด้วยก็ต้องพูดด้วยให้มันจำกัดคือให้ประคองสติรักษาไว้ นะ คือให้หลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดเลยเพราะมันเป็นเหตุแห่งกัน มันเป็นข้าศึกกับกัน ข้าศึกแห่งกัน ทีนี้พอพระพุทธเจ้าพูดเสร็จท่านก็นิ่งไป พระอานนท์ก็ไปไข้ควรอยู่คือนิ่งพอพระพุทธเจ้านิ่งท่านก็ไข้ควรในบทธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านให้ก็ไข้ควรในพุทธวจนะที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ได้บอกไว้ ท่านก็เห็นว่าเป็นความแยบคายจริงๆนะ เขาเรียกว่าสตรีที่มีความงาม นะ เยื่อนย่างเยื่อนย่างเขาเรียกว่าอิริยาบถเยื่อนย่างขยับตัวเนี่ย ก็เป็นที่น่าหลงไหลกับปุถุชน ผู้ยังมีกิเลสหนา นะคือคนทั่วไปที่เป็นปุถุชนเนี่ยเพียงแค่สตรีผู้มีรูปงามยื้อย่างเนี่ยก็เป็นที่สนใจ อย่างนั้น แต่ถ้านางได้ยิ้มขึ้นมาเมื่อไหร่นี่แล้ว ถ้า สตรีผู้งามเล่อโฉมนั้นยิ้มขึ้นมาเมื่อไหร่นั้นแล้ว เตรียมตัวตายได้เลย <laughs> ท่านอุปมาเหมือนกับว่า เพชฌฆาตได้ชักดาบแล้วท่านว่างี้ นะ เมื่อสตรีผู้โฉมงามนั้น ได้ยิ้มแย้มออกมารอยยิ้มของนางนั้นเปรียบเสมือนกับดาบของเพชฌฆาต นะ ทำให้ผู้ ที่ยังถูกครอบงำอยู่ด้วย ความหลงเนี่ยตายได้เลยว่างั้น เห็น อย่าไปหายิ้มให้คนนั้นคนนี้เด้อ คือฆ่าตายเอ๋ตายอาลาดเลยเด้ ไปถึงไง เบ๊ปากใส่อย่างเดียวนะ บางทีเราจะไม่สามารถเข้าไปถึงความรู้สึกของนางได้ ท่านว่าอย่างนั้นเพราะคนเราเนี่ย เวลาที่สตรี เขาร้องไห้ บางทีเขาร้องไห้เนี่ย เขากลับมีความยินดีปราโมทย์อยู่ในการร้องไห้ก็มี บางทีในขณะที่นางนั้นยิ้มอยู่ ในใจเขากลับมีความเครียดแค้นซ่อนอยู่นั้นก็มี นะ บางทีเขาแซงทำเป็นโกรธ แต่ภายในใจนะเขากลับมีความยินดีพอใจ ในบางเขาเรียกว่าเหมือนบ่วง น้ำตาของสตรีนั้นเหมือนบ่วง ที่ทำให้ผู้ที่ยังเขาอยู่นี่ตกลงไปใน <laughs> กับดัก ว่างั้น มันช่างอันตรายจริงๆเลยมันช่างเป็นภัย นะ มันหาได้ยากมากเลยนะ ว่าที่จะมีคนที่เป็นบัณฑิตทั้งภายนอกและภายใน พระอานนท์พูดนะหาได้ยากมากเลยว่าความเป็นบัณฑิตในความเป็นพระที่ว่าเนี่ย ได้บวชเป็นพระแล้วใจจะเป็นพระด้วยเนี่ยช่างหายากมาก นะ เพราะบางครั้งเราบวชอยู่เห็นไหม แต่ข้างในใจเราเนี่ยเรากับคิดอกุศลอย่างเงี้ย จับเขาแก้ผ้าเฉย <laughs> บวชอยู่นะ คิดจับเขาแก้ผ้าเฉยดูเลย <laughs> มันคิดไป นะ ความเป็นพระที่ทั้งภายนอกและภายในเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมาก นะ ทีนี้บุรุษผู้ที่ยังไม่เห็นโทษในราคะโทสะก็จะหลงอยู่ในรูป เสียงกลิ่นรสสัมผัสเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเอาในรูป ในความพอใจในอารมณ์นั้น อารมณ์นั้นก็เปรียบเสมือนกับกรงที่คอยขังสรรพสัตว์ให้หลงติดอยู่ในกาม นะ เราก็ดิ้นไม่หลุดนะเหมือนเราถูกขังอยู่ในกรง นะ อำนาจของกาม มันก็เลยขังเราไว้ เวลาที่กามบีบคั้นก็ดิ้นรนหาทางออกไม่ได้ ติดดิ้น บีบคั้นเล่าร้อนอยู่ด้วยอำนาจแห่งกาม นะ หัวใจเต้นเร็วตุบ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 นะกล้ามเนื้อกระตุกปุ๊บปุ๊บปุ๊บมือไม้นี่สั่นตัวนี่บิด นะ ไม่ได้เกิดขึ้นแต่ผู้ชายเท่านั้นนะ ผู้หญิงก็เป็น นะ แม่ชีได้ยินเสียงหน้าต่างเปิด ลมพัดหน้าต่างเอ๊ะ แม่ชียิ้ม มีคนปีนแล้วเหรอ เปิดหน้าต่างไปไม่มีคน เซ็งเลยโอ้ เสียใจ นะ มันไม่ได้เป็นเฉพาะผู้ชาย นะเป็น นะเวลานั้นมันบีบคั้นมันเล่าร้อนมากเลย แล้วมันก็จะมีภาพหมาย เวลาที่อำนาจของกามเนี่ยมันจะเป็นข้าศึก นะ เป็นข้าศึกต่อสมาธิมาก นะเวลาที่กามมันคุมลุ่มเล้าตะคุบลงมาอยู่เนี่ยมันเป็นข้าศึกต่อสมาธิคือใจเราจะไม่ตั้งมั่นได้เลย แต่ถ้าเราเจริญสมาธิเจริญสติอยู่ต่อเนื่องเนี่ยมันเข้าไม่ได้ นะมันเข้าไม่ได้ มันเข้าไม่ได้เพราะสติสมาธิมีกำลังในการรักษาตัว แต่ถ้าเกิดว่ากามได้พังเข้ามาแล้วนะ ไม่มีสมาธิเลย ฟุ้งซ่านคิดก็กระโดดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้น ปั่นป่วนอยู่ภายในใจเนี่ยสูญเสียความสามารถในการตัดสินใจไปเลย ทำให้ตัดสินใจผิดทำให้ ผิดประเวณีผิดศีลธรรมได้เลย นะเพราะเวลาที่มันมืดเนี่ยมันมืดมันสูญเสียความสามารถในการตัดสินใจได้เลย อำนาจของกามมันก็เลยเป็นเรื่องที่ รุนแรงมาก แต่รากเหง้ามันมาจากจุดเดียวกันคือความหลงคือรู้ไม่เท่าทันอารมณ์ของความติดอยู่นั่นเอง นะ ความรู้ไม่เท่าทันของความติดอยู่นั้น นะ คนที่เห็นโทษของกามเท่านั้นแหละถึงจะออกจากมัน นะถ้าพวกเรายังยินดีอยู่กับมันอยู่ไม่ออกหรอกเชื่อสินะมันเหมือนวัวที่มองหาบ่อน้ำ ลองสังเกตดูนะ มันเหมือนวัวที่มองหาบ่อน้ำอยู่ตลอดเวลา บ่อน้ำกินอยู่ไหน <laughs> บ่อน้ำกินอยู่นี่มันส่องหา อำนาจของกามนะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันหาอยู่ตลอดเวลาเลยนะ แล้วก็ไม่เคยอิ่ม นะคนที่มาเห็นโทษของมันคือมันทำให้เราติดอยู่ นะทำให้ตาบอดหูหนวกคนที่รู้สึกตัวขึ้นมาทำให้เมาอยู่ในวัย จมอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสขังเราไม่สามารถพัฒนา อะไรได้เลยมาลองสังเกตดู คนที่รู้สึกตัวแล้วก็เลยพยายามที่จะออกจากมัน นะเพราะมันขังเรามานานแล้ว เราก็เลยดิ้นออกจากมัน เรารู้สึกว่ามันขังเราไว้มานานมากพอแล้วล่ะ นะ ดิ้นออกจากมัน เรียนรู้ที่จะออกจากเครื่องจองจำ นะ เหมือนนกที่หลุดออกจากกรงนี่แหละ นะโอ้เป็นอิสระ นะ ไม่ได้อยู่ในอำนาจไม่มีใครมาบ่นให้เราแล้ว เมื่อก่อนเราอยู่ใต้อำนาจเขา เขาบ่นเช้าบ่นเย็น <laughs> ปวดหัว <laughs> ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีใครบ่นให้เราแล้วตอนนี้ นะเป็นอิสระแล้ว นะ เราต้องไปเห็นโทษของมันก่อนนะ เราถึงจะออกจากมันได้ นะเห็นโทษแล้วก็ศึกษาให้ลึกเข้าไปจนไปเห็นความเป็นกลาง นะความพอใจและความไม่พอใจเป็นอารมณ์ที่ทำให้เราเอียงไป เวลาที่เราเข้าไปเอียงไปตามกระแสของอารมณ์เนี่ยมันจะทำให้เรา ผิดพลาด เราต้องรักษาความเป็นกลางไว้อยู่เสมอ นะก็คือต้องมองตามความเป็นจริงต้องเรียนรู้ตามความเป็นจริงนั่นเอง นะ ไม่ปล่อยให้มันเอียงไปตามความพอใจ นะ เจาะลึกลงไปเราจะไปเห็นตัวที่มันไปอาลัยอาวรณ์ยินดีอยู่ นะ พอมันเริ่มมีกำลังสติมากขึ้นมันจะเริ่ม พอใจกับความเป็นอยู่หรือเรียกว่าสันโดษ เนี่ยตอนเนี้ย จากที่มันขังเราไว้ทำให้เราติดอยู่เสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยพอเราเรียนรู้ที่จะออกจากมันกลับมาอยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจ พอมันเริ่มออกจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะ ไปค้นพบความอิ่มใจที่เป็นความสุขที่ละเอียดยิ่งกว่าอำนาจของกามนั่นนะ มันก็เลยมาเห็น สิ่งที่ละเอียดปาณีตกว่า เรียกว่าปีติ คือความอิ่มใจคือใจที่ไม่อาลัยอาวรณ์อยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นใจที่ตั้งมั่นอยู่กับตัวเอง นะกลายเป็นความสันโดษกลายเป็นความพอใจอยู่กับตัวเอง จึงไม่อยากเสียเวลาไปแบ่งไปทางไหน ตั้งมั่นอยู่เป็นความสันโดษมีความยินดีพอใจในความเป็นอยู่ นะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกลายเป็นของหนักทีนี้ นะคนที่เข้าไปแตะความอิ่มใจนี่ก็จะเริ่มเห็นว่าโอ้ความสุขที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจากภายนอกเลย นะมันเกิดขึ้นจากใจที่เรา ได้เป็นอิสระจากเครื่องจองจำนะพอมันเห็นก็ปุ๊บมันก็เลยเกิดฉันทะเกิดความพอใจยินดี มันจะเป็นความสุขที่เอิบอิ่มอยู่ภายในใจเรา นะ มองไปก็จะรู้สึก ไม่มีความยินดีพอใจก็ค่อยๆคลายออกไปเรื่อยๆคลายไปเรื่อยๆเห็นตามความเป็นจริงนี่แหละ นะเราไม่ได้ไปจัดการอะไรมัน เราแค่เห็นมันตามความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่เข้าไปยึดถือเอา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเรานั้นฉลาดไปเห็นตามความเป็นจริงแล้วมันอะไรที่มันไม่จริงมันก็จะทิ้งเลย เห็นไหม ภายใต้ความสวยงามมันมี บางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้นที่เราไม่สามารถหยั่งลงไปได้ นะ บางทีสตรีผู้เลอโฉม นางยิ้มภายใต้รอยยิ้มนั้นกลับมีความอาฆาตเครียดแค้นซ่อนอยู่ นะบางทีเขาร้องไห้ แต่ภายใต้การร้องไห้นั้นกลับมีความปราโมทย์ยินดีซ่อนอยู่ บางทีเขา ขุ่นเคืองโกรธเคือง เพื่อปกปิดสิ่งที่เขายินดีพอใจซ่อนอยู่อย่างนี้ มันยากมากที่เราจะไปอย่างลงสู่ใจของเขานะ เรียกว่า จิตใจคนเนี่ยยากที่จะอย่างถึง นะ ความรู้สึกตัวจึงเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด รู้สึกตัวตั้งมั่นอยู่กับตัวเอง นะรักษาใจตัวเองไว้ไม่ให้หวั่นไหวไม่ให้อะไรอาวรณ์ อะไรเข้ามากระทบก็เรียนรู้จากสิ่งนั้นแล้วก็ปล่อยมันไป นะจนเกิดความตั้งมั่นไม่หวั่นไหว นะ <laughs> นะ